สวัสดีครับนักเรียนทุกคนครับวันนี้มาพบกับครูนนท์อีกแล้วนะครับวันนี้เนี่ยเราจะไปเริ่มปฏิบัติการครั้งที่สามของภาคเรียนที่สองกันนะครับ สำหรับปฏิบัติการในครั้งนี้มีชื่อว่าการต่อตัวต้านทานแบบขนานนั่นเองครับ สำหรับวัตถุประสงค์นะครับเพื่อให้นักเรียนนั้นสามารถได้อธิบายความสัมพันธ์ระหว่างความต่างศักย์และกระแสไฟฟ้าของการต่อตัวต้านทานหลายตัวแบบขนานนั่นเองนะครับเดี๋ยวเราไปดูวัสดุอุปกรณ์กันเลยครับ สำหรับวัสดุอุปกรณ์นะครับมีดังนี้เลยหนึ่งนะครับโวลต์มิเตอร์ใช้วัดความต่างศักย์ครับ สอง แอมมิเตอร์ใช้วัดกระแสไฟฟ้าครับ สาม หลอดไฟจำนวนสามหลอดด้วยกันนะครับ สี่ สวิตช์นะครับ ห้า แบตเตอรี่หรือแหล่งจ่ายไฟนะครับในที่นี้เราจะใช้แบตเตอรี่หรือแหล่งจ่ายไฟอยู่ที่หกโวลต์นั่นเองนะครับต่อมาที่ขาดไม่ได้นั่นก็คือสายไฟพร้อมปากหนีบนั่นเองนะครับเดี๋ยวเราจะไปเริ่มปฏิบัติการกันเลยครับ สำหรับขั้นตอนการทดลองขั้นตอนแรกนะครับนักเรียนเราจะต่อวงจรไฟฟ้าแบบขนานนะครับจากรูปที่ขึ้นบนหน้าจอของนักเรียนเลยนะครับ เดี๋ยวเราไปเริ่มทำการทดลองกันเลยครับ เริ่มต้นนะครับจัดวางตำแหน่งให้เหมาะสมกันก่อนนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับเราจะต้องต่อขั้วของแบตเตอรี่หรือแหล่งจ่ายไฟก่อนนะครับ อ่าเข้าไปที่ขั้วบวกนะครับนักเรียน เสร็จแล้ว เราก็จะต่อนะครับขั้วลบ ไปยังสวิตช์นะครับนักเรียน เสร็จแล้วนะครับเราจะต่อจากสวิตช์ตรงนี้ ขึ้นมานะครับ และเราจะแยกเป็นวงจรแบบขนานเราจะต้องมีสายไฟนะครับจำนวนสามเส้นด้วยกัน อ่าแบบนี้เราจะได้สายไฟอยู่จำนวนสามเส้นด้วยกันสามทางด้วยกันนะครับ สำหรับฝั่งนี้ก็เช่นเดียวกันนะครับนักเรียนอ่าเราก็จะต่อเหมือนกันเลยสำสำหรับด้านอ่าพวกที่เป็นแอมมิเตอร์นะครับนักเรียน อ่าเราก็จะได้สายไฟจำนวนสามทางด้วยกัน นะครับนักเรียนตรงนี้เราจะได้สายไฟจำนวนสามทางฝั่งนี้ก็สามทางนะครับนักเรียน เสร็จแล้วเนี่ยเราก็จะต่อเลยครับอันนี้ขั้วลบนะครับเราก็ต่อขั้วลบไป อ่าต่อขั้วบวกไปนะครับนักเรียน สำหรับสายไฟเส้นแรกนะครับเส้นแรกของกันและกันนะครับนักเรียนเราก็ต่อไปเลย อ่าต่อมาเส้นที่สองนะครับก็ต่อตัวที่สองไป เส้นที่สองตัว เส้นที่สองนะครับ ต่อมาเส้นที่สามตัวต้านทานตัวที่สามนะครับนักเรียน อ่าเสร็จแล้ว อันนี้คือเดี๋ยวเราจะวัดกระแสไฟฟ้ารวมนะครับกระแสไฟฟ้ารวมที่ไหลผ่านวงจรมานะครับแล้วมันจะแยกกันตรงนี้ถูกต้องไหมครับนักเรียนกระแสไฟฟ้าจะแยกเส้นกันเสร็จแล้วจะมารวมกันตรงนี้เดี๋ยวเราจะวัดดูว่ากระแสไฟฟ้ารวมเท่ากับเท่าไหร่เดี๋ยวครูจะสับสวิตช์ลงเลยนะครับ อ่า ปึ๊บอ่า จะเห็นได้ว่าไฟสว่างทั้งสามดวงเลยนะครับนักเรียนและที่สำคัญก็คือถ้าเกิดวงจรแบบขนานเนี่ยหลอดไฟหลอดใดหลอดนึงเนี่ยเสียนะครับหลอดหลอดใดหลอดนึงเนี่ยเสีย ก็อีกสองหลอดก็ยังสว่างอยู่เห็นไหมครับนักเรียนอ่านี่คือความสามารถพิเศษของ ลักษณะพิเศษของอ่าการต่อแบบขนานนั่นเองนะครับนักเรียนจะเห็นได้ว่ากระแสไฟฟ้ารวมของเรานะครับจะเท่ากับ จะเท่ากับอ่าหนึ่งนะครับอ่าหนึ่งแอมแปร์นั่นเองนะครับนักเรียนเนาะจะเท่ากับหนึ่งแอมแปร์นั่นเองนะเดี๋ยวเราจะไปแยกวัดกระแสไฟฟ้าของตัวต้านทานตัวที่หนึ่งตัวที่สองและตัวที่สามกันนะครับว่าแต่ละตัวนั้นมีกระแสไฟฟ้าไหลผ่านเท่าไหร่บ้างนะครับนักเรียนอ่าเดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยนะครับ อ่าสำหรับในขั้นตอนที่สองนะครับนักเรียนเดี๋ยวเราจะทำการวัดกระแสไฟฟ้าที่ไหลผ่านตัวต้านทานตัวที่หนึ่งนี้นะครับนักเรียนเพื่อตรวจสอบว่ากระแสไฟฟ้าที่ไหลผ่านตัวต้านทานตัวที่หนึ่งนี้มีขนาดเท่าไหร่บ้างนะครับนักเรียนเดี๋ยวเราจะไปทำการทดลองกันเลยครับขั้นตอนแรกเราจะต้องดึงสวิตช์ขึ้นก่อนนะครับนักเรียน หลังจากนั้นเราจะถอด สายไฟเลยนะครับนักเรียน อ่า เดี๋ยวเราจะสับสวิตช์ลงกันดูนะครับนักเรียนว่าจะเป็นยังไง อ่ะ เรียนจะเห็นว่า ดูกระแสไฟฟ้าที่ไหลผ่านตัวต้านทานตัวที่หนึ่งนะครับนักเรียนอ่ากระแสไฟฟ้าที่วิ่งผ่านมาตรงนี้นะครับนักเรียน อ่าแล้วก็แยกเส้นมาตัวที่หนึ่งเข้าสู่กระแสไฟฟ้านะครับ เราจะวัดค่าได้อยู่ที่ประมาณ ศูนย์จุดสาม แอมแปร์นะครับนักเรียน นะ ศูนย์จุดสาม แอมแปร์กระแสไฟฟ้าที่ไหลผ่านตัวต้านทานตัวที่หนึ่งมีค่าเท่ากับ ศูนย์จุดสาม แอมแปร์นะครับนักเรียนเดี๋ยวเราจะไปเริ่มขั้นตอนที่สองก็คือเดี๋ยวเราจะวัดกระแสไฟฟ้าที่ไหลผ่านตัวต้านทานตัวที่สองบ้างและตัวต้านทานตัวที่สามว่าจะมีขนาดเท่าไหร่นะครับนักเรียน เดี๋ยวเราจะไปเริ่มทำการทดลองขั้นตอนที่สามกันเลยนะครับโดยที่ดึงสวิตช์ขึ้นก่อนนะครับนักเรียน เหมือนเดิมเลยนะครับเดี๋ยวเราจะทำการเปลี่ยนเส้นจากเส้นที่หนึ่งเนี่ยกลายเป็นเส้นที่สอง นะครับ อ่านี่คือสายไฟเส้นที่สองนะครับนักเรียน แล้วก็จะเสียบตรงนี้เลย นี่คือเส้นที่สองนะครับตัวต้านทานตัวที่สอง อ่ะเดี๋ยวครูจะสับสวิตช์ลงเลยนะครับนักเรียน อ่านักเรียนจะเห็นว่า มันมีขนาดที่เท่ากันนะครับนักเรียน ดูนะครับ เท่ากับ ศูนย์จุดสาม นะครับนักเรียนเพราะฉะนั้นเนี่ยกระแสไฟฟ้าที่ไหลผ่านตัวต้านทานตัวที่สองจะเท่ากับ ศูนย์จุดสาม แอมแปร์นะครับนักเรียนอ่า ศูนย์จุดสาม แอมแปร์นะครับต่อมาเดี๋ยวเราจะทำการวัดกระแสไฟฟ้าที่ไหลผ่านตัวต้านทานตัวสุดท้ายคือตัวต้านทานตัวที่สามนี้นะครับนักเรียนอ่าเดี๋ยวเราเริ่มทำการทดลองกันเลยครับดึงสวิตช์ขึ้นก่อนนะครับนักเรียนเหมือนเดิมนะครับนักเรียนเราจะทำการดึงสายไฟเส้นที่สามออกมานะครับแล้วก็เชื่อมต่อแอมมิเตอร์นะครับนักเรียน อ่าเราก็จะดึงสายไฟตัวที่สองออกนะครับ แล้วก็จะเสียบสายไฟตัวที่สามเข้าไปแทนนะครับนักเรียน แบบนี้นี่คือสายไฟตัวที่สามนะครับนักเรียนตัวต้านทานตัวที่สามเนาะเสร็จแล้วเนี่ยครูจะสับสวิตช์ลงนะครับ อ่า นักเรียนจะเห็นว่า กระแสไฟฟ้าที่ไหลผ่านตัวต้านทานตัวที่สามนั้นก็ยังเท่าเดิมอยู่ที่ ศูนย์จุดสาม แอมแปร์นะครับนักเรียนเพราะฉะนั้นเนี่ยกระแสไฟฟ้าที่วิ่งไหลผ่านตัวต้านทานตัวที่สามจะเท่ากับ ศูนย์จุดสาม แอมแปร์นั่นเองนะครับนักเรียน เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปนะครับเดี๋ยวเราจะไปวัดความต่างศักย์ของตัวต้านทานแต่ละตัวกันครับเดี๋ยวเราไปดูในขั้นตอนต่อไปกันเลยครับ อ่าสำหรับขั้นตอนต่อมานะครับนักเรียนเดี๋ยวเราจะทำการวัดความต่างศักย์ตกคร่อมนะครับของความต่างศักย์รวมของทั้งหมดนี้เลยของตัวต้านทานทั้งหมดนี้นะครับแล้วก็เราจะวัดความต่างศักย์ตกคร่อมของตัวต้านทานแต่ละตัวกันนะครับเพื่อดูว่าความต่างศักย์ตกคร่อมของแต่ละตัวเนี่ยมีขนาดเท่าไหร่เมื่อเทียบกับความต่างศักย์รวมนะครับนักเรียนอ่ะเดี๋ยวเราทำการวัดความต่างศักย์เลยนะครับการวัดความต่างศักย์นี้เราจะต้องวัดแบบขนานนั่นเองนะครับนักเรียน ความต่างศักย์รวมคือไฟฟ้ามันจะรวมกันตรงนี้ตรงไหมครับนักเรียนเราก็จะวัดรวมตรงนี้จุดตรงนี้ วัดให้ถูกขั้วนะครับนักเรียนอ่าเสร็จแล้วนักเรียนจะเห็นว่าความต่างศักย์รวมของทั้งหมดเนี่ยจะเท่ากับสามนะครับนักเรียน จะเท่ากับสามนะครับนักเรียนอ่า ต่อมานะครับขั้นตอนต่อมาเดี๋ยวเราจะวัดความต่างศักย์ตกคร่อมของตัวต้านทานตัวแรกกันคือตัวที่หนึ่งตรงนี้นะครับนักเรียนอ่ะ เหมือนเดิมเลยนะครับนักเรียนเราจะทำการถอดนะครับ ถอดสายไฟ อ่า ทำการหนีบลงไปเลยครับนักเรียนให้ถูกขั้วนะครับ อ่า เสร็จแล้วนะครับนักเรียนนี่คือ ความต่างศักย์ตกคร่อมของตัวต้านทานตัวแรกนะครับนักเรียนจะเห็นได้ว่าความต่างศักย์ตกคร่อมของตัวต้านทานตัวแรกนี้จะเท่ากับสามโวลต์เท่ากับความต่างศักย์รวม นะครับนักเรียนอ่าเดี๋ยวในขั้นตอนต่อไปเราจะทำการวัดความต่างศักย์ตกคร่อมของตัวต้านทานตัวที่สองกันนะครับว่าจะมีขนาดเท่าไหร่นะครับนักเรียน ดึงออกเลยครับ อ่าหลังจากนั้นเราก็ย้ายไปตัวที่สองเลยครับนักเรียน อ่าจะเห็นได้ว่าความต่างศักย์ตกคร่อมของตัวที่สองก็ยังมีขนาดเท่ากันนะครับอยู่ที่สามโวลต์นั่นเองนะครับนักเรียน เดี๋ยวเราจะไปวัดความต่างศักย์ตกคร่อมของตัวต้านทานตัวที่สามกันคือตัวนี้นะครับนักเรียนอ่ะทำเหมือนเดิมเลยนะครับเราทำการถอดปลั๊กออกเลย และเราจะนำไปหนีบตัวต้านทานตัวที่สามกันนะครับนักเรียน อ่า จะเห็นได้ว่าความต่างศักย์ของตัวต้านทานตัวที่สามนั้นก็ยังมีขนาดเท่ากันนะครับนักเรียนอยู่ที่สามโวลต์นั่นเองนะครับนักเรียนเพราะฉะนั้นสรุปได้ว่านะครับความต่างศักย์นะครับไม่ว่าจะเป็นความต่างศักย์รวมและความต่างศักย์ตกคร่อมของตัวที่ อาร์ หนึ่ง อาร์ สอง และ อาร์ สาม นั้นจะมีขนาดที่เท่ากันนั่นเองนะครับนักเรียน อาเป็นยังไงกันบ้างนะครับนักเรียนสำหรับปฏิบัติการในครั้งที่สามครั้งนี้นะครับนักเรียนนักเรียนจะเห็นได้ว่านะครับกระแสไฟฟ้ารวมนะครับจะแบ่งกระแสไฟฟ้าย่อยออกมานะซึ่งกระแสไฟฟ้าย่อยที่วัดกระแสไฟฟ้าที่ไหลผ่านตัวต้านทานตัวที่หนึ่งตัวที่สองตัวที่สามนั้นรวมกันจะเท่ากับกระแสไฟฟ้ารวม แต่ต่างกันคือความต่างศักย์นะครับนักเรียนความต่างศักย์รวมจะเท่ากับความต่างศักย์ตัวที่หนึ่งตัวที่สองและตัวที่สามนั่นเองนะครับนักเรียน เพราะฉะนั้นครูอยากให้นักเรียนนั้นได้บันทึกผลการทดลองที่โชว์ดังตารางต่อไปนี้เลยนะครับในเล่มปฏิบัติการของนักเรียนเองนะครับ ยังไงก็อย่าลืมทำคำถามท้ายการทดลองนะครับไว้เจอกันในปฏิบัติการหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ